ห้ามตอบถูก
โอเค
ถามว่าใครเป็นนายกตอนนี้
ทักษิณ
<laughs> นี่
หนีแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาเล่นเกมและผู้เล่นเกมกับผมอยู่กับสองสาวฮะ
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวเราจะเฮกันใหม่นะฮะอ้าว1 2 3เราจะมาเล่นเกมฮะ เสียงดังไปเดี๋ยวเขาก็ <laughs> ผมก็อยู่กับน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล
สวัสดีค่ะ
งามอย่างไทยนะฮะนี่นะ
สวัสดีค่ะ
อันยองอาเซโยไม่ใช่นะฮะ <laughs> วันนี้นะครับผมจะชวนทั้งสองคนนี้นะครับมาเล่นเกมห้ามตอบถูกเกมนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับคนแรกที่จะมาเล่นเกมก็คือ A นะฮะนี่ห้ามตอบถูกถ้าคุณตอบถูกถือว่าไม่ได้แต้มข้อนั้นไปภายใน10ข้อนี่เราก็มีการเลือกชุดคำถามกันมาแล้วนะฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
5 บวก 5
7
<laughs> เกือบ หลอดนะฮะผมต้องตอบให้ไวนะฮะภายใน3วินะฮะพร้อมไหมฮะกรีนสีอะไร
แดง
คำถามข้อต่อไปเมื่อเราขับรถไปเจอไฟแดงแปลว่า
ไป
เกิน3วิปะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินนะไม่เกินด้วยได้อยู่ได้อยู่คำถามข้อต่อไปถามว่าปลาหายใจทางไหน
ปาก
คำถามข้อต่อไป
โอเค
ถามว่าใครเป็นนายกตอนนี้
ทักษิณ
<laughs> นี่
หนีแล้ว
อันเป็นคำถามนะทุกคนเพื่อความบันเทิงนะฮะคำถามข้อต่อไปถามว่า2 1 2 2 2 4 2 3
ห้า
อุ้ยรอดได้ไงอ่ะจงบอกจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออก
เหนือ เชียงใหม่เชียงใหม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนะฮะถือว่าพลาดนะฮะข้อนี้ผิด1ข้อแล้วนะฮะคุณเอผิด1ข้อแล้วนะฮะคำถามข้อต่อไปนะฮะคุณเอสัตว์อะไรบินได้
เอาไม่ มา
ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
คำถามข้อต่อไปครับคุณเอครูมีหน้าที่อะไร1
เรียน
ถูกต้องนะฮะรอดไปนะฮะคำถามข้อสุดท้ายสำหรับคุณเอถามว่าจงบอกของที่ไม่มีในเซเว่น1
โอเค ไพ่
2 จริงๆแล้วสำหรับไพ่มีเขาอาจจะไว้ใช้ในการดูดวงเราต้องมองอย่างนี้นะฮะมีครับเซเว่นมีขายมีจำหน่ายแต่ว่าเซเว่นที่คุณเอไปไม่มีเท่านั้นเองแต่โดยปกติแล้วที่อื่นมีนะฮะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเอผิดไป2ข้อนะฮะทุกคนเดี๋ยวต่อไปมาดูคุณน้ำตาลเลยว่าจะผิดกี่ข้อไปเลยน้ำตาลนี่โอ้โหจริงๆน้ำตาลเคยออกคลิปกับเรามาหลายครั้งแล้วนะฮะอ่ะพร้อมไหมฮะวันนี้
พร้อมค่ะ
ของคุณเป็นคำถามชุดที่2นะฮะหวังว่าจะเจออะไรกับคำถามนี้ฮะ
ค่ะโอเคค่ะ คงคิดว่าน่าจะตอบถูก100%เลยอะค่ะ10 ข้อ10 ข้อ
<laughs> ขิงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะฮะ
เอ ไม่ได้กินฉันหรอก
<laughs> มาประจำตำแหน่งพร้อมนะฮะถามว่า10 บวก 10เป็น
50ค่ะ
โอ้โหไปเยอะเลยนะคำถามข้อที่2ถามว่าอวัยวะใดอยู่บนใบหน้า
ตีน นตีน
คุณคิดอะไรอยู่ฮะถือว่าเล่นเกมได้ชาญฉลาดมากเลยนะแต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตีนอยู่บนหน้าอ๋ออันนี้มันเป็นคำตอบที่ผิด
เป็นคำตอบที่ผิด
แต่มันมาไวมากเลยนะคำถามข้อที่3ถามว่าจงบอกอุปกรณ์ในครัว
เตียง
เฮ้ยไม่แน่อาจจะมีบางคนอาจจะไปนอนอยู่บนในครัวถือว่าตอบผิดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้คะแนนข้อนี้ไปเพราะว่ากติกาของเราคือห้ามตอบถูกนะครับพอไหมข้อต่อไปข้อที่ 4 ถามว่าจงบอกชื่อดาราในประเทศไทย
พร้อมค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ
โอ้โหยังไม่ผิดเลยนะฮะต่อไปข้อที่5แล้วนะฮะ
ค่ะ
ลิซ่าเป็นสมาชิกของวง
BTS
อู้เสียงดังนะ <laughs> ใจเย็นๆนะฮะข้อนี้ก็อย่าดราม่ากันนะฮะเป็นคำถามนะฮะจริงๆแล้วลิซ่าอยู่วง Blackpink นะฮะถือว่าข้อนี้น้ำตาลตอบผิดซึ่งอยู่ในกติกาของเราคำถามข้อต่อไปถามว่าเชียงใหม่อยู่ภาคอะไรฮะ
ภาคกลางค่ะ
อุ้ยตอบไวมากตอบไวมากโอ้โหยังไม่ผิดเลยฮะยังไม่ผิดเลยฮะคุณเอนี่รู้สึกจะปากสั่นนิดนึงแล้วนะ ถามว่าจงบอกชื่อผลไม้
กล้วย
<laughs> กล้วยเป็นผลไม้นะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยนะฮะน้ำตาลผิดไปแล้ว1ข้อนะฮะเอาละครับซึ่งคุณเอผิด2ข้อมาดูกันนะฮะว่าจะตีตื้นคุณเอไปหรือเปล่ากับคำถามข้อที่8
มึง กูจะขำอ่ะ
ให้เวลาให้เวลา อะไร
เอ๊ะคำอะไร
กล้องสั่นหมดแล้ว เดี๋ยวให้เขาตั้งสติก่อน
อันนี้คือสัตว์
ให้ตั้งสติก่อน ตากล้องมือสั่นเอายัง
มึงอะ
ตำแหน่งเดิมนะคำถามข้อต่อไปนะฮะถามว่าโดเรมอนเป็นการ์ตูนใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย ไวไวมากไวมากรอดไปเนี่ยคำถามข้อต่อไปนะฮะเสื้อที่คุณน้ำตาลใส่ในวันนี้มีสีอะไรบ้าง
สีแดงค่ะ
เอ้ยรอดไปรอดไปไม่มีสีแดงนะฮะโอเคนะครับพร้อมไหมกับคำถามข้อสุดท้าย
พร้อมค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายถามว่าตึกตึกพบกันใหม่ในช่วงหน้า <laughs> คำถามข้อสุดท้ายนะฮะถามว่าคือลักษณะโดยทั่วไปนะเอาเป็นลักษณะโดยทั่วไปนะฮะจงบอกสัตว์ที่มีจำนวน4ขา
แมว
ใช่ครับแมวมีสี่ขาถูกต้องนะเพราะฉะนั้นคุณเอกับคุณน้ำตาลผิด2ข้อ ต้องมี1คนที่ถูกลงโทษแต่เนื่องจากทั้งคู่นะครับผิด2ข้อเหมือนกันเรามีวิธีการตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดนั่นก็คือปล่อยฉุบฮะ เอาคนที่ถูกลงโทษอะจะเอาคนแพ้หรือคนชนะ
คนชนะดีกว่า
เอาคนชนะนี่นะกติกาคือคนชนะถูกลงโทษนะคนชนะนะอย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ <laughs> อะไรนะฮะคนชนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษของเอกันเลยบทลงโทษของเราในวันนี้นะฮะสำหรับคุณเอก็คือจะต้องทำตามที่เราบอกเหมือนกับคุณเอเล่นละครนะฮะพร้อมไหมฮะ
โอเค พร้อมค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วคุณเอลงไปนอนอยู่บนเตียง อย่าหัวเราะดิห่มผ้าเข้าไป
เออ
ห่มผ้าห่มผ้าห่มผ้า ก็เอาผ้าห่มเนี่ยปิดหน้าแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดว่าจ๊ะเอ
เอ๊ะ
จากนั้นคุณเอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรไปหาที่บ้านว่าฮัลโหล
ฮัลโหล
แม่คะ
แม่คะ
หนูอยากมีผัวค่ะ
หนูอยากมีผัวค่ะ
จากนั้นเอก็รีบวางสาย ไม่น่าได้แล้วก็ลุกจากที่นอนอยากจะเดินออกไปสูดอากาศข้างนอก
อากาศทางนี้เนาะ
ใช่อ่ะฮะเดินไปสูดอากาศข้างนอก นี่สยายผมเปิดประตูออกไป เดินออกไป ปิดประตูไว้ เอามือสองข้างจับไปที่ไอ้นี่จับใช่จับแล้วหันไปกว้างๆหน่อยอย่ามองไม่ต้องหันมาแล้วตะโกนว่าหนูสวยไหมคะ
หนูสวยไหมคะ ถามใครอ่ะอุ้ย
ว่า
พี่คะหนูสวยไหมคะหันได้ยัง ไปไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เงียบอ่ะ
มัน ดูดิมันจะทำยังไง
ได้ยังอ่ะเท่ได้ยังอ่ะ มึง ทำไมเงียบอ่ะมึงกูอายเขาอ่ะ
อะไรอะทำอะไรอะ
เอ๊ะไปทำอะไรเหรอ
เอามึงให้กูทำอะไรเนี่ย
เอาคนแม่ก็ต้องถูกลงโทษไงเอ๊ะ โอ้
คนมองกูเต็มเลยเนี่ย
อุ๊ย จริงเหรอ
เออผู้ชายเสื้อดำตอบมาว่าแบบเอ้ยน้องสวยมากเลยอะน้องน่ารัก
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย
มากเลยจริงจริง
โอเคและนี่คือเรื่องราวในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย